ก็
นักเรียน2คนนะ
สภาพจิตใจ happy ดีแต่ว่าสภาพการเงินไม่ค่อยดีเพราะว่า2คนรวมกันได้
3,000
3,000
แล้วเรา
เชื่อมั่นเนาะเราอันนึงคือเราเชื่อมั่นในวิชาการของเราเราคิดว่าถ้าเขารู้ต่อกันหรือว่าปากต่อปากอย่างเงี้ยเราเชื่อมั่นว่าวิชาการแล้วความรู้ที่เรามีที่จะถ่ายทอดเนี่ยเราจะถ่ายทอดให้เด็กได้เยอะขึ้นก็เลยไปด้วยความเชื่อมั่น
เชื่อมั่น คือเหมือนมันเป็นไปตามที่เราคาดเลยว่าแบบเริ่มมีจากเรียนคนเดียวก็เป็นเรียน2คนเรียน3คนเป็นกรุ๊ป5คนกลายเป็น10คนอย่างเงี้ยมันโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจากการบอกปากต่อปากโดยที่แบบตอนนั้น ad โฆษณา Facebook หรืออะไร Line Official ไม่รู้จักสักอย่างเดียวคือเป็นแบบผู้ปกครองบอกปากต่อปากเด็กๆบอกกันทั้งหมดเลย คอร์สแรกที่เปิดมาก็คือได้เกือบ200คนในคลาสแรกคลาสเดียวเปิดรับสมัครอยู่ไม่ถึง2อาทิตย์อะค่ะ
รู้ตกใจ
ตกใจ
<laughs> ความรู้สึกคือตกใจแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆมันความรู้ที่เราคิดว่าเราจะถ่ายทอดมันไม่ได้แค่เด็ก15คนละคราวนี้คือคิดถึงภาพคลาสสดว่าถ้ามันเป็นห้องสอนสด200คนมันต้องเป็นห้องที่แบบ
ใหญ่แค่ไหน
ใหญ่แค่ไหนแล้วก็ไม่คิดว่าเอ้ยการถ่ายทอด1ครั้งแทนที่จะเป็นความรู้เด็ก15คนที่ได้รับไปอันนี้มันคือการที่ทำให้เด็กกว่า200คนที่จะได้เรียนรู้กับเราไปพร้อมกันในช่วงเวลาเดียวกัน